สวัสดีครับ พบกับช่องผู้บ่าวสันแฟนเพจครับ ถือไม้มาครับนี่ ไม้ยาวครับ มาสอย มาสอยมะขามเทศกัน สอยมะขามเทศกันครับ เห็นอะฝักไง อ่า โอ้ยังมาค้างอีกโอ้ อ่ะ โอ้ย ฝักไม่สวยครับ ปลูกไว้กินครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย มะขามเทศ มะขามเทศหวานครับ ปลูกไว้กิน ไม่ได้ปลูกไว้ขายครับ เยอะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ